สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานและการสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างมีคุณภาพ วิชาการงานอาชีพหรืองานธุรกิจ การปฏิบัติงานและการสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างมีคุณภาพ จะต้องอาศัยทักษะการทำงาน กระบวนการกลุ่ม มีความสามารถในการทำงาน ถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว และมีความชำนาญจนเป็นที่เชื่อถือ และมีผลงานเป็นที่ยอมรับ ซึ่งจะต้องมีการวางแผนการทำงาน ปฏิบัติงานตามแผน ปรับปรุงและพัฒนา และสรุปผลการปฏิบัติงาน ซึ่งจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ขั้นตอนการทำงาน มีทักษะในการแสวงหาความรู้ การแก้ปัญหา มีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งวันนี้จะเป็นการทำลูกประคบสมุนไพร การทำลูกประคบสมุนไพร เป็นการแก้ปัญหาด้านสุขภาพเบื้องต้น โดยการใช้สมุนไพรหลายอย่าง มาห่อรวมกันด้วยผ้าด้ายดิบหรือผ้าฝ้าย นำไปนึ่งให้ร้อน แล้วนำมาประคบตามบริเวณที่ปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก เมื่อสมุนไพรซึมสู่ผิวหนัง จะทำให้โลหิตหมุนเวียนได้ดี ลดอาการอักเสบ คลายกล้ามเนื้อ และอาการปวดได้ดี ซึ่งต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำลูกประคบสมุนไพร ก่อนอื่นเราจะต้องนำสมุนไพรมาล้างให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปตากให้แห้งสนิท ตัดผ้าด้ายดิบหรือผ้าฝ้ายให้มีขนาดประมาณ สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตร แล้วคนส่วนผสมของสมุนไพรทั้งหมดให้เข้ากัน นำไปวางบนผ้าที่เตรียมไว้ แล้วนำไปชั่ง น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่เกลือ ไพลผง และพิมเสนประมาณ หนึ่งช้อนชา มัดห่อรวมกัน แล้วผูกด้วยเชือก ใส่ถุง ติดสติกเกอร์ พร้อมจำหน่าย วิธีการใช้ให้นำลูกประคบสมุนไพร มาพรมน้ำให้ชุ่ม แล้วนำไปนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วนำมาทดสอบความร้อนกับท้องแขน ถ้าร้อนเกินไปให้นำผ้ามารองก่อนประคบ ต่อไปจะเป็นการสรุปเนื้อหา และผลงานต่างๆของนักเรียน